สวัสดีซีทุกคนเนาะ เฮามาติดตามต่อ หุ้นนิเคอิเช้า Vip บวกนิเคอิเช้าเนาะ วันนี้เฮาให้ไปสองกับห้าเนาะ เอฟ ซี ก็ ขีดเส้นใต้ไว้ให้ก็มีสอง สาม สอง สี่ สาม ห้า สี่ หก นะที่อันขีดไปที่เขาเป็นตัวร่องเนาะ ที่เขาบ่ได้มากไว้สีแดงที่ยังกับเป็นตัวร่อง ตัวรองได้ซีเดอร์บริซีบ่มัก บ่สอบก็ ก็เรียกเอาเนาะเรียกเอา มื้อนี้เฮาบ่ได้ลงตัวกันมาให้ที่ซีเป็นบาง ชุดบาง แผ่นว่ามีตัวกันเนาะ แต่ว่าเฮาลงอยู่เดี๋ยวนี้เวลาที่ทันบ่ เอฟ ซี ตื่นมาแต่ตี สองกว่า เด้ ลงทันบ่นี่เดี๋ยวนี้เวลาอยู่นี่ก็ประมาณตีห้าแล้ว ลงแล้ววะหกแผ่นเด้นี่ เฮาบ่ใส่เวลาเฮาไปแค่สามนาทีเนาะ ที่เข้ามาแล้วก็ แคปหน้าจอเอาเด้อ บ่ทันเฮาก็สิย่นลง มาที่ลงทันทีที่ YouTube มันซ่าๆอยู่นี่ เอฟ ซี เฮาเข้าไปในเลี้ยว ในเลี้ยวเสียสุบ่ทันได้ลงสมัยลงแต่ลาว พวกฮานอยพวกหยังไปซั่นเนาะ เอฟ ซี ก็เข้าไปทางไลน์ เข้ากลุ่มเด้อ ว่าเฮาสิเป็นเน้นทางกลุ่มละ มีสุดเด็ดๆอยู่ทางบนก็ฟันให้ ฟันมาสองมือนี่ก็โอเคเด้ เอฟ ซี สองมือสามมือเส้นสุดฟันให้โอเค เอฟ ซี เฮาก็ได้ทุกผู้ทุกคนเนาะ เพราะว่าเข้าไปในไลน์เฮาก็มี ความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกันแต่ละท่านแต่ละบุคคลเนาะแต่ละอาจารย์ เอฟ ซี ท่านเข้าไลน์ก็เข้ามา เอาสุดท้ายขอ เอฟ ซี เฮาโศกมานำกัน กับหุ้น นิเคอิเซาเนาะ ฟันไว้ที่สองกับห้านี่แหละ ซีเมนต์สองนี่แหละ เอฟ ซี มื้อนี้ เอาโศกมานำกันสวัสดีครับผม